สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือในการแก้รอยลักยิ้มรอยบุบของรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ครับเป็นเครื่องมือ เป็นรูปตัวทีนะครับ หัวก็จะเป็นตัวเกี่ยวนะครับ ในชุดหนึ่งเขาก็มีนี่ครับ มีแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวที่ติดกับตัวถังรถมาให้อีก 18 ชิ้นนะครับ ก็จะมีหัวกลมหัวรีกลมเล็กกลมใหญ่นะครับ นี่ครับสีน้ำเงินเนี่ยครับ และการทำงานการใช้งานก็เอามาใช้กับปืนกาวนะครับ ใช้ปืนกาวยิงติดนะครับ ติดไปที่รอยบุบที่เราเห็นเนี่ยครับ ดูตำแหน่งให้ดีนะครับ ว่าตรงไหนจะใช้ลักษณะ อันใหญ่อันกลมใหญ่กลมเล็กหรือเป็นวงรีนะครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้เอาแล้วกันนะครับ ดูตามความเหมาะสม กาวตัวนี้แปะเข้าไปแล้วสามารถที่จะแกะออกมาได้นะครับ สีรถไม่เป็นรอยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแปะเนี่ย เราก็ต้องใช้น้ำยา เช็ดกระจกนี่ครับ เอามาเช็ดตัวพื้นผิวของรถให้มันสะอาดนะครับ ไม่นั้นถ้าเราแปะไปเนี่ย มันมีคราบไขมันอะไรพวกเนี้ย มันกาวมันก็จะไม่ติดนะครับ แต่ถ้ากาว <coughs> ติดแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตให้เพื่อนๆเห็นกันเลยว่ามันจะเป็นไงมั่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการเก็บละเอียดให้มันเรียบร้อยสวยงามเนี่ย ก็ต้องไป เป็นงานฝีมือเลยครับ ทีนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขกันเพียง ง่ายๆที่มันบุบยุบลงไปให้มันกลับเด้งนูนขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าทำได้นะครับ แต่จะให้เนียบให้เนียนสวยเลยเนี่ย คงต้องให้มืออาชีพเขาทำกันนะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขรอยบุบเบื้องต้น ไม่ให้มันบุบน่าเกลียดจนเกินไปนะครับ กลับให้มันเด้งขึ้นมาดูดีขึ้นมานะครับ <coughs> เครื่องมือนี้ก็ไม่แพงครับ ราคา100 กว่าบาทนะครับ ตัวของตัว ที่จะ กระทุ้งเนี่ย มันก็จะเป็นมีเป็นโลหะทั้งตัวนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับ แล้วก็มันก็เลยสามารถที่จะ มีแรงในการดึงตัวนี้ออกมาได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราติด เสร็จเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวจะมาดึง ให้เพื่อนดูกันนะครับ อันนี้ก็จะมีกลมเล็กกลมใหญ่นะครับ วงรีรอยบุบอันนี้ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราไล่ติดจนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ เรามาดึงกันครับ นี่ครับวิธีในการดึงตัวหัวก็จะมีที่เกี่ยวนะครับ เราเกี่ยวเข้าไปแล้วก็ใช้นี่ครับกระทุ้งออกมานะครับ มือหนึ่งก็ดึงไว้นะครับ เอาหัวเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเสร็จอีกมือก็ดึงดึงดึง ดึงนะครับ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับว่ามันเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ค่อยๆดึงดูตามน้ำหนักครับ อันไหนบุบเยอะบุบน้อยนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆไล่ดูแล้วกันนะครับ อันนี้นี่หัวหักไปแล้วอันหนึ่ง <coughs> นะครับ พวกนี้มีอะไรหาซื้อได้ง่ายนะครับ ชุดหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทพวกหัวพวกนี้นะครับ แต่ว่ามันก็สามารถทำให้งานเราเนี่ยดูดีขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ดึงๆแล้วเนี่ย บางตัวที่มันรับแรงไม่ได้ มันก็จะหลุดออกนะครับ รอยบุบรถเราก็เด้งกลับขึ้นมาได้พอสมควรนะครับ บางตัวที่มันหักไปแล้วเนี่ย ก็ต้องมาใช้คีมล็อกครับ ดึงออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างตัวบนตัวเนี้ยกาวติดค่อนข้างแน่นนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะดึงรอยบุบให้เด้งออกมาได้เลยนะครับ ส่วนกาวที่คาติดตัวรถพวกนี้ก็ค่อยๆแกะออกง่ายๆครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็คงจะต้องมานั่งแกะๆนะครับ สีเสือก็จะไม่เป็นรอยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เห็นหรือยังครับว่ารอยบุบเราเด้งขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ แผลนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูเนียนขึ้นเรียบร้อยขึ้น ไม่ให้ลำบากสายตานะครับ เพียง100 กว่าบาทเราก็สบายใจขึ้นนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ ถ้าดูแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และถ้ามีคลิปหน้าใหม่ๆ ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ แวะชมกันตามอัธยาศัยเลยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ